ผมแม่พี่น้องกันด้วยก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies ผสมกันอีกแล้วผู้ชมครับ อ่ะนี่คือด่านที่เราจะมาเล่นนะคือไอ้ด่านนี้เลยผู้ชมไอ้เห็ดหัวมึนตัวนี้ผู้ชมครับจะลองไปเล่นกันดูครับ น่าจะสนุกแหละน่าจะเป็นด่านตอนกลางคืนเดี๋ยวลองกดไปเล่นดู ว้าว แม่ไอ้นี่ก็มาไอ้นั่นก็มาไอ้นู่นก็มาไอ้นี่ก็มาแม่ดีจริงแน่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามานานเอาละลอม เอา flower ไปด้วย ตรงตรงเนี้ยคู่ได้ดีเลยแล้วก็อัน นี้อ่ะเราระเบิดไประเบิดพวกนี้อันนี้ตัวปิดฉาก นี่ด้วย แล้วก็ตัวนี้ อืม ตัวอะไรเอาไปวะเอ่อไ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 อบิเบิ้ม ไฟนั่นนี่ไปด้วย แล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยขาดไม่ได้เลยไอ้นี่ตัวตึงตัวตึง ตัวกินเราไปกินในพวกนี้งำไอ้นี่ด้วย ไม่มีตัวบินไม่มีนี่ว่าเอาตัวดาวไปด้วยโอเคแค่นี้แหละ แค่นี้เดี๋ยวผู้ชมแล้วก็เล่นได้แล้ว เล่นง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรนี่เป็นไง ให้รอยพืชนี้โตครับมันไม่มันไม่เป็นเรื่องยากหรอกที่จะรอให้พืชนี้โตครับ ว่าผมคิดผิดเอ้ยแต่กูดาวเร็วว่ะ เอ้ยเร็วเอ้ยกูดาวเร็วว่ะเอ้ยไอเห็ดไอเห็ดไอเห็ดจิ๋วกูดาวเร็วมาก ไม่น่าว่ะ เราจะเก็บซื้อปุ๋ยครับอ่ะคิดออกเลย ผมจะไม่วางอะไรเยอะครับไม่เยอะก็บ้าสิจะวางขนาดนั้นครับ เราจะเก็บไอ้พวกนี้ไปซื้อปุ๋ยครับซื้อปุ๋ยเสร็จครับอัพ flower ไปเรื่อยๆเนี่ยง่ายๆเริ่มร้อยมันโตเองก็ได้ มันพาก็จะล่าไอ้พวกนี้ยิงไอ้พวกเกย์ซอมบี้พวกนี้ ให้ตายของตาย ไปเรื่อยๆครับผู้ชม easy ไปเรื่อยง่าย ไม่ได้ easy ยิงเร็วๆสิไอ้พืชเร็วๆฆ่าง่ายขนาดนี้ยังฆ่าไม่ได้เลยหนุ่มมีสามธงเลยเหรอเร็วรีบฆ่าเออกว่าจะฆ่าโอ้โหไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลยว่าเล่นง่าย ว่าเราเปลี่ยนทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมากันเป็นเซตเลยเออไอ้ตะกะต้องเสกพี่เบิ้มแล้วผู้ชม งงไม่ต้องเสกอ่ะคุณสภาพ ได้ปุ๋ยไปแล้ว yes เออเติบโตใหญ่ตัวใหญ่ขึ้น เฮ้ยขอตังค์กูจะให้ฉัน เจ็ดสิบบาทจะซื้อพี่เบิ้มครับ ซื้อพี่เบิ้มทันไหมวะมีสองวิธีคือไม่ทันและมันอะไรมาเยอะแยะเนี่ยโอ้ยแม่ เปลี่ยนสูตรได้ไหมเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนสูตรไม่ทันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเกมใหม่ก่อนโอ้โห โอเคสูตรเดิมอ้าวไม่เปลี่ยนสูตรให้อีกโอ้ยแม่อ่ะเอาฟ้าบูแล้วกัน ฟ้าบูมาตอนกลางคืนด้วยนะเผื่อใครไม่รู้มันหวานด้วยแหละไอ้พวกเนี้ย อ่ะไอ้นี่ไปด้วยไอ้นี่ไป ก็แม่เหล็ก ดูนี่ไหมดูได้แหละลองไปดูพวกนี้ดูครับแต่พอนี่มันจะได้ดูทันนะครับเห็ดเปาะไป แล้วก็เหลือพี่เบิ้ม ไฟ ระเบิดปรมาณู ตัวกินแหลก แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็วอลนัทไปเพื่อเพื่อเพื่อคุ้มกันเออ เออวางเลยไม่สนละ มันสามารถผลิตเงินตอนกลางคืนได้ด้วยนะฟาเวอร์เนี่ยสุดยอดจริงๆเลย เก็บมาโอ้ได้เยอะเหมือนกันนี่หว่า วางอ้าววางผิดกูจะวางข้างล่างก่อนเออไม่เป็นไรวางสองหัวก็เท่ากับสองตัวแล้วง่ายๆเอาอ้าวมาแล้วเหรอมาเร็วจริงเลยไม่ทำอะไรเลยโอ้ double สองเลยเหรอ ยิงอะไรวะ คายให้ได้ อาจจะอาอาจจะได้ยินเสียงเข้าผู้ชมเสียงอะไรไม่รู้ดังไปยันห้องเลยอาจจะได้ยินเสียงเข้าบางคัน มันมีเสียงไก่ อะไรก็ไม่รู้ ยังไม่หาย ไม่ใช่เสียงไก่ลูกเจี๊ยบ โอเคบ้านผมเป็นไร่ชาวนาครับ อืม เขาจะผลิตเงินเร็วไหมไม่ได้ผลิตเงินช้าๆนะก็ไม่ได้ช้าแล้วก็เร็ว ยิงเลยเพื่อนอ่าสองหัวผลิตเงินได้ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบ ใช่ไหม โอ้ โหอ้าวไอ้นี่ไม่มีสิทธิ์อืมไม่มีสิทธิ์ อืมโอ้โหไม่น่าเลยไอ้เนี่ยอึดกว่าไอ้นั่นสองเท่าคุณผู้ชม เออ อะไรวะคิดอะไรไม่ออกให้ปุ๋ยเลยตอนนี้แหละโอ้ยกูจะวางนี่มัน อืม เออวันทันวันทัน เร็วเร็วเออตังมาพอดีโอเค นี่ไม่ได้ฆ่ายากอะไรกันหรอกฆ่าง่ายๆ easy easy เออมันจะฆ่าง่ายจริงเปล่าวะพูดไปพูดมาเนี่ย ไอ้นี่ค่ะแล้วใครจะตายก่อนครับระหว่างห้ามบทเอาอันนั้นตายก่อนโอ้โหเป็นอะไรกันเนี่ยมากับเป็นขโยงอีกแล้ว โอ้ยปกติก็มากันเยอะแล้วยันมาอีกเนอะโอ้ยแน่เอ้ย จะรอระเบิดทีเดียวเลยไหมวะกูรอระเบิดทีเดียวดีกว่าผู้ชมมันเยอะมากมากมันจะเยอะไปไหนเนี่ย เฮ้ยเงิน เงิน เร็วเงินเร็ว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 เออต้องแบบแบบนี้สิเอาอะจะระเบิดให้หมดเลยไม่ไหวแล้วมันไฟอืมโอ้โหเกือบไปแล้วมันก็มาตอนนี้ไอ้นี่นี่อันตรายจัดว่านพิธาน ว้ายไม่ได้จะวางตรงนั้นโอ้ยแม่เออ ตอนกลางคืนมันลำบากอย่างนี้เอง ว่าเราเล่นยากเล่นเย็นพูดยังไงขอบคุณครับขอบคุณปั๊มพี่เบิ้ม โอ้มันเล่นยากจังวะไม่ได้ตัวคืนเล่นยากจังวะผมคิดไปเองมันเล่นโคตรยากเลย ปกติร้านตัวคืนเล่นง่ายกว่านี้วะทำไมเล่นยากวะเล่นยากเพราะไอ้นี่ไง อย่างนี้ทีไรนี่ท้อเลยนั่นก็มาอีกน้ำแข็งมากันเป็นเซตเนี่ยมากันเซตเนี่ยเงินที่ผลิตช้าช้าอยู่ไม่ช้าช้ามาก พี่เบิ้มพี่เบิ้มวันนัดใจเย็นครับพี่เบิ้มอย่าเพิ่งแตกนะเดี๋ยวคอยซื้อแม่เหล็กอิโต้เมื่อไหร่ไอ้นี่กลายเป็นสีสวนแน่ อันนี้ก็กินหม่ำอยู่ได้เร็วๆเร็วๆเร็วให้ปุ๋ยเร็วๆเลยให้บนเริ่มเริ่มเริ่มละเริ่มสะทกสะท้านละ แต่มันผลิตช้าจังวะ จะจะทำลายตัวไหนดีวะไอ้นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้โหไม่ตายเว้ยแข็งแกร่งเยี่ยนนักผมนี้ขอใช้สูตรโกงแล้วกันไม่ผิดผู้ชมใช้สูตรโกงเปิดทุกอย่างไม่ไหวแล้วมาให้หมดเลยอืมตูมแตกหนึ่งไอ้นี่ด้วยแตกหนึ่ง อืมไปให้หมดเลยไม่ต้องมาโอ้วันโบนัสก็มีวางด้วยตั้มแตก เดี๋ยววางก่อนผู้ชม